สวัสดีครับ วันนี้เราช่างเสครับ วันนี้ก็จะมาปลุกเด็กน้อยไปเรียนครับ ตื่นตื่น นี่ก็ตื่นกันหมดแล้วนะครับ เมื่อกี้เขายังนอนอยู่นะครับ ไม่อย่าง ขึ้นมาก็หยอกกันก็ลองเลย เอา มาหยอกหรือมานอน ฮะ อีน้องเนี่ยมา อีจับมือกัน อารักกัน เด้อ ดื้ออีหลีวะนะมา อีหอมหอม รักกัน รักกัน
ไม่
อีหยัง ปลุกน้องติ ยี่ ยี่ เขา ตื่น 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 ตื่นแล้ว อ้วน นี่ อารักกัน อาจารย์ อาจารย์ เอา เฮ้ย ยิ้ม แบ่ ไอ้แข้วกำลังออกนะ นอนหลับ นอนหลับ ปลุกแล้วบ่ตื่น นอนหลับ อยากนอนเอง
แม่บัว ตาเอ๋
ใจ
เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย
ยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม
พลิกบ่ได้บ่ลูก เป็นหยังอ้ายนอนทับไว้บ่ พลิกบ่ลูก
เย้
มักแฮงเนาะ หน้าหมาแหว่งไหม
ตื่นยัง
หมาแหว่ง
ฮะ อ้วน ตื่นยัง
แม่ถอดให้ มานี่ แม่ถอดเสื้อให้มา เขาอยากถอดเสื้อนั่น มาเร็ว ครับ
อะไร ตื่นยัง หน้าหมายังถี่วะ
หมาแหว่ง
ใส่เบิ่งเบิ่ง
ที่เป็นเด็กน้อยรักสัตว์เอง
ใส่เบิ่งเบิ่ง อ้วน ยี่ ยี่ เขาตื่นแล้วตัวนี้ ปัดข้าง ปัดข้าง เท่ๆ ไป ไปถอดเพิดไป
นี่แม่ถอดเพิดให้เด้อ
ไป ตื่นยัง ฮะ ตื่นยัง
ตาอะไรคะ
ตื่นยัง ยิ้ม ยิ้ม แบ้ ยิ้ม เอียง เอียง เฮ็ดตามหยัง หาอ้วน ยิ้ม
ขนมบ่ ซีเรียลไหม ซีเรียลอยู่ในถุงลูก
ไป ไป อ้วน ไป ไปข้างนอกไป
ไม่เอา หยิบเอา
เฮ้ย ตื่นขึ้นมาก็หิวเลย
อันนี้เอาไปให้เสกเปิด ให้เสกเปิดให้
บ่เอาอีก
หมดแล้ว
เลือกเลือก
เอาตัวนี้ค่ะ
หิวเลือกได้
นี่ค่ะ เอาให้เสกเปิดให้
มา มา มา
สิทธิ์ก็ได้ไป เอาตุ๊กตาไปด้วย โอ้ เป็นกระเทยไหมเนี่ย
หน้ากูรู้แล้ว หน้าม้า
มา ย่าปอกให้มา
มากินข้าวมา
ย่าปอกให้เร็ว
เย้ เย้ ยังเสือนอนอยู่
จะรีบลงแต่มันยกเกงขึ้นมา
ไปใส่
กินให้เกียรติมัน แล้วคุณขึ้นก็รับเอง
เปิดบ่ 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 เออ เอานี่ ตื่นมากินเลย เอา แกเราบ่กินดิ <laughs> พี่เขาหานอนดิ
บอกเราก็เห็น เอ้ย เทวดา
ชิด มันยังบ่ตื่นนอนเลยนี่ เอาไปใส่อีก ไปใส่อีก เอ๊ะ เอ๊ะ ไปเล่นของเขาแล้ว ไป
อันนี้มากับไอ้ฟ้าอยู่เลย
ไป เหมือนกันเนาะ จูบกัน รักกัน ต่อย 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 กินน้ำแน่ กินน้ำแน่วะ แบ่งอากินแน่ แบ่งแน่ กี่ ใจดีเถอะวะ กินน้ำ กินน้ำดิ กินน้ำ เฮ้ย หนู
บอกคำนวณอยู่ มันคนกินน้ำ เลยคำนวณอยู่ว่า
เฮ้ย ไปเบิ่งหนูนะ ไปบ่ได้ เดี๋ยวหนูกัดดิ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย จะรู้เหรอ อี แค่เคยนี่ มันใส่ใช่ไหม หยัง เอาเสียใส่รองเท้า มา เอามา เอามา เอามาให้ได้ เออ ให้อาใส่หรือให้อาลาใส่ พอแล้ว เอามาแค่ข้างเดียวพอ เออ เก่ง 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 เยี่ยมมาเบิดเลย ใส่นี่ ใส่นี่ ใส่ ใส่นี่ ใส่ เบาคู่นี่ติ
ที่เขาโอนเงินมาให้ 25 ล้านเนี่ย
เออ เดี๋ยว กินนี่ กินน้ำเนี่ย เออ กินน้ำเนี่ย อย่าเอาไปกินคนเดียว มันบ่แซ่บ แซ่บได้ ครับ อิหยังครับ
ช้าง
ช้าง
ตัว
แม่เหรอ อิหยัง อาบ่ฮู้เลย เดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องเสกลิด้วยนะครับ ขอบคุณครับ